สวัสดีครับ เฉลยข้อเอ่อข้อแปดนะครับ แบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง นะครับ อยู่ในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด เนาะ เริ่มกันเลยนะครับ เอ่อข้อนี้นะครับจะเป็นการบันทึก เอ่อจำนวนจักรยานยนต์ที่มาจอดบริเวณหน้าบ้านนะครับ ในช่วงเวลาตั้งแต่ แปดโมงถึง เก้าโมงเนาะ เป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะครับ ก็ข้อมูลก็ตามนี้นะครับ ก็วันแรกนะครับมี สิบ คัน วันที่สองมี หก คัน วันที่สามมี เจ็ด คันแบบนี้เนาะ เอ่อ ขอให้หาคอทายที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับแล้วก็หาค่านอกเกณฑ์นะครับ ว่ามีหรือเปล่าข้อมูลชุดนี้ อ่าแล้วก็ให้เขียนแผนภาพกล่องนะครับ แล้วก็ให้อธิบายการกระจายด้วยนะครับ ก็เราก็มาเริ่มกันข้อหนึ่งเลยนะครับ ข้อหนึ่งให้หาคอทายที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก่อนที่จะหาเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าจะหาคอทายได้เนี่ย เราจะต้องทำอะไรก่อนครับ อ่าเรียงข้อมูลครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ จะต้องเรียงข้อมูลก่อนจาก เอ่อน้อยไปมากเท่านั้นนะครับ น้อยไปมากเท่านั้นนะโอเค ก็เริ่มที่ ผมก็เรียงมาให้แล้วนะครับ เป็น ห้า หก หก เจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบ เนาะ สูงสุดนะครับ ต่ำสุดคือ ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วค่าต่ำสุดคือ ห้า นะ สูงสุดที่ ยี่สิบ เนาะ ต่อมาเราก็หา คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม นะครับ คิว หนึ่ง ก็อยู่ตำแหน่งที่เราก็เอาข้อมูลมานับ เอ่อ ครูนับแล้วแถวนี้มี สิบ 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 รวมกันเป็น สามสิบ น้ำบวกอีกหนึ่งเป็น สามสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ มันก็คือ สามสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ บวกกับอะไรครับอ่าอย่าลืมบวกหนึ่งนะครับ เราก็หารด้วยสี่นะครับ ก็จะออกมาเป็น สามสิบสอง ส่วนสี่ ก็คือ แปด อ่า แต่ คิว หนึ่ง ไม่ใช่ แปด นะครับ ย้ำนะครับ มันเป็นตำแหน่งนะครับ เราก็มาดูกันว่าตำแหน่งที่ แปด อยู่ไหนครับ เอ่อ ตำแหน่งที่ แปด ก็คือ เก้า เนาะ น้องเรียนดูฝั่งนี้หรือฝั่งนี้เนี่ย ให้ดูข้อมูลที่เรียงแล้วนะครับ ตัวที่ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ตัวนี้ครับ คิว หนึ่ง เป็น เก้า นะ ดูตัวที่เรียงแล้วนะครับ อย่าไปดูโจทย์นะ ผิดทันทีเลยนะ อ่า ต่อมา คิว สอง นะครับ คิว สอง ก็คือง่ายๆหนูเอา สอง คูณกับไอ้ค่ายตำแหน่ง คิว หนึ่ง อ่ะ นะครับ ก็ สอง คูณก็เป็น สิบหก เนาะ สิบหก ตัว ตัวที่ สิบหก อยู่ไหนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ใช่ไหม สิบสี่ นะครับ เห็นไหม นับมานะครับ แล้วก็ คิว สาม นะครับ คือตัวที่ เอ่อ สาม แปด ยี่สิบสี่ เนาะ ยี่สิบสี่ ก็คือค่าเป็น สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบ สามเอ็ด สิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ นะ ตัวนี้นะครับ สิบเจ็ด เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเขียนแผนแผนภาพกล่องได้ยัง ต่อไปนะครับ ก็จะหาค่านอกเกณฑ์เนาะ โดยการที่ อ่า เอาตัวเลขนะครับ ก็คือสูตรของมันก็คือ คิว หนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้า คูณด้วย คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง เนาะ ครับ ก็คือเอา คิว หนึ่ง ค่าเป็น เก้า เนาะ ลบด้วย หนึ่งจุดห้า คูณกับ สิบเจ็ด ลบ เก้า นะครับ คิดเลขออกมาแล้วได้เท่ากับ เอ่อ ลบสาม นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นค่านอกเกณฑ์ฝั่ง ฝั่งซ้ายนะครับ อ่าส่วนฝั่งขวาก็คือ คิว สาม นะครับบวกด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วย คิว สาม ลบ คิว หนึ่ง ก็เป็นนะครับ สิบเจ็ด บวกด้วย หนึ่งจุดห้า คูณด้วย สิบเจ็ด ลบ เก้า นะครับก็เท่ากับ ยี่สิบเก้า นะครับเพราะนั้นดูจากข้อมูลแล้วนะครับไม่มีค่าไหนเลยเนาะที่มันน้อยกว่า ลบสามแล้วก็มากกว่ายี่สิบเก้าเพราะฉะนั้นทุกค่าทำไมครับอยู่ในเกณฑ์หมดเนาะไม่มีค่านอกเกณฑ์นะครับ โอเคเราก็มาเขียนแผนภาพได้เลยไม่มีค่านอกเกณฑ์นะครับ ก็ให้ใส่ค่าน้อยสุดเนาะ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม แล้วก็ค่ามากสุดนะครับก็เป็นแบบนี้ครับห้า เก้า สิบสี่นะครับสิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบเท่านั้นเองนะครับสำหรับแผนภาพกล่องแล้วข้อที่สี่นะครับ จากแผนภาพเนี่ยให้อธิบายการกระจายของข้อมูลเนาะก็เราก็มาดูด้วยประมาณประมาณคร่าวๆนะครับนักเรียน ก็เป็นอะไรครับช่วงช่วงไหนกระจายมากสุดครับช่วงห้าถึงเก้าเนี่ยเนาะ กระจายมากสุดนะครับแล้วก็กระจายน้อยสุดก็คือสิบเจ็ดถึงยี่สิบนะครับ อย่างที่จริงแล้วห้าถึงเก้ากับเก้าถึงสี่มันก็ใกล้เคียงกันเนาะ ส่วนสิบสี่ถึงสิบเจ็ดกับสิบเจ็ดเอ่อสิบเจ็ดถึงยี่สิบก็ใกล้เคียงกันนะครับ โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับ เอ่อข้อที่แปดนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ